สวัสดีครับ พี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มากินข้าวกับต้มอึ่งครับผม มาระยองครับผม มื้อนี้ฝนตก ฝนตกบ่แฮงหรอกครับ แต่ว่าไปซื้ออยู่ตลาดมา <laughs> เนี่ย ไข่เต็มท้องครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องครับผม มากินหลายคน กินหลายคน หลายคน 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 หลาย เดี๋ยวมากินที่นั่นนะครับ ระวังควาย ระวังควายเข็นนะครับ
เอ้า
จบ ครับพี่น้องครับผม นี่ไข่ ไข่ล้วนเลยครับ นี่
ช้าๆ สิ ยังไม่ได้ซูมเลย
ไข่ล้วนๆ นะครับพี่น้องครับ โดนๆ กินทีนึงครับ ปีหนึ่งกินทีนึง ครับผม ไปแล้วครับ